Herday วันของเธอ
นมไทยเดนมาร์ก นมโคแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์ไม่ผสมนมผง ธนาคารอาคารสงเคราะห์ทำให้คนไทยมีบ้าน โยรัชดา เรื่องรถไว้ใจผม Air Carrier X Inverter Plus พร้อมระบบฟอกฝุ่นและช่วยกำจัดไวรัส
แก๊งหนุ่มชายฉกรรจ์แต่ ต้องมาขายหอย แถมยังแต่งตัวสาวแตกแบบไม่แคร์สื่อเรียกลูกค้ากับร้านสถานีมีหอย ที่มีความสดของหอยแบบไม่เป็นรองใครแถมที่ร้านยังมีเมนูอื่นๆอีกเพียบ จะน่าทานแค่ไหนไปชมกันเลยค่ะ
ไป ไปต่อไปต่อ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพอก่อนพอก่อนพอก่อน พอก่อนปิดเพลงก่อนปิดเพลงก่อน
อ่ะ
เบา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 
โอเคอ่ะเบาๆนะคะสวัสดี
โอ้ย สวัสดีค่
จ้าส
ค่ะ
ะ
วัสดีครับสวัสดี
โอ้ยคุณคะนั่งก่อนค่ะ
สวัสดีสวัสดีคุณผู้ชมด้วยอ่ะนั่งก่อน
ครับผม
สวัสดีคุณผู้ชมค่ะ
ค่ะเชิญนั่งก่อนค่ะ
ครับ
โอ้ยเต้นซะลืมลืมว่าเพิ่งคลอด
โอ้แม่ เต้นตั้งแต่อยู่ข้างๆเราเมื่อกี้นี้นะคะเหนื่อยเลย
สนุกเหลือเกิน
อ่ะขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการ Herday นะคะ อย่างวันนี้นะคะ เปิดตัวอลังการงานสร้างมาพร้อมกับแก๊งสถานีมีหอย
เย้
เฮ้ยสวัสดีจ้า
ร้านนี้นะต้องบอกว่าไม่มีใครไม่รู้จักเพราะเขาดังในโซเชียลเหลือเกิน
ใช่ ค่ะแม่
ต้องบอกว่ายุคก่อนโควิดจะมานะโอ้โหนี่ก็ขาประจำ
คือ อืม ไปทานที่ร้านแล้วก็จะเห็นไปเต้น
ไปเต้นอยู่กับเขานี่แหละ
<laughs> เออ ไปทานด้วยแล้วก็ไปเต้นกับพี่ๆด้วยนะคะอ่ะถามก่อนนะคะ
ค่ะ
แต่ละคนเนี่ยก็คือเรารู้จักกันดีนะคะ ในร้านสถานีมีหอยนะคะ คือร้านเนี้ยเปิดมาประมาณกี่ปีแล้วคะ ตั้งแต่เริ่มต้นเลย
ใครชื่ออะไรกันบ้างแนะนำก่อนเด้อเอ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 อ
อ่ะแนะนำตัวกันก่อนแนะนำตัวกันก่อน
ผม ผมดีครับวีรศักดิ์มะสาวครับผม
พี่ว
คีรับผม
ผมว่าวครับสราวุฒิสิริเพชรครับ
ค่ะพี่ว่าว
ครับผมวิทย์ครับ ภพธรชัยฉิมครับ
ค่
ครับผม
ผมแซคครับผมธวัฒน์ครับผม
ะ
ค่ะ
ค่ะ
จริงๆไม่ได้มีแค่สี่คนที่ร้านมีกี่คนคะตอนนี้
ตอนนี้มีอยู่ประมาณอ่ายี่สิบยี่สิบชีวิตครับผมใช่
ยี่สิบชีวิต
ยี่สิบชีวิต
ใช่ครับผม
ล่ำๆแบบนี้
อืม
ครับผม
แล้วก็ต้องเต้นแบบนี้ทุกคนปะคะ
ก็เต้นแบบเนี้ยครับผมเสิร์ฟ
ใช่ครับ
เรียกได้ว่า
ไปเต้นไปอะไรอย่างเงี้ยครับ
พนักงานที่ร้านก็ต้องเต้นเป็นทุกคน ก่อนที่จะมาเป็นพนักงานคือต้องต้องต้องเต้นไหมคะตอนออดิชั่นค่ะ
จริงๆไม่หรอกตอนแรกเราไม่ได้ออดิชั่นอะไรแต่ว่าเด็กๆใจเขารักไงเขาเห็นพวกเราตอนแรกก็เริ่มจากห้าคนก่อนเริ่มอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ทีนี้เด็กเขาชอบไงเพราะว่าลูกค้าอยากอยากถ่ายรูปด้วยอยากสนุกกับเราด้วย
อ่า ค่ะ อืมอ๋อ
เด็กๆเห็นก็เอออยากแต่งตัวด้วยอะไรอย่างเงี้ยก็เลยอ่ะก็เลยอ่ะเลยตามเลยก็กลายเป็นแบบทุกคนเต้นกันหมดเลย
อืม อื
ค่ะ
มเรียกได้ว่าพนักงานตอนแรกคือก็ไม่ได้บังคับนะว่าจะต้องมาเต้นมาแต่งตัว
ไม่ได้บังคับครับ ใช่ครับ
แซ่บๆแบบนี้
ปกติก็แค่เด็กเสิร์ฟปกติปกติเราเสิร์ฟปกติก่อนแล้วก็เสิร์ฟไป
อ๋อ
คุยสนุกสนุกกับลูกค้าไปพอหลังๆเริ่ม
ค่ะ
อ่าเขาเรียกนะมีเราอยู่ใกล้ติดเวทีไงพอเวทีเริ่มมีเพลงอะไรอย่างเงี้ยเราก็เลยอ่ะเต้นไปอ่ะลูกค้าชอบ
อืม
อืม
พอลูกค้าชอบไปมาๆก็กลายเป็นแบบเอกลักษณ์ไปเลยอะไรเงี้ย
ค่ะเออ
ลูกค้าติดเดี๋ยวเขามาเรียกหน้าร้านอย่างนี้เลยคุณ
ใช่ นี่ไง
วันดีคืนดีไปแบบว่าเวลาเป็นรอบเต้นนะมีโหนบงโหนบาร์กันแล้วนะเดี๋ยว
ใช่ครับ
ใช่ชั้นสองชั้น
นี้นะ
อ๋อ
สอง
เออชั้นสองอ่ะ
เหรอ
คุณแต่ถามหน่อยในเรื่องของอาชีพต้องบอกว่าเป็นอาชีพสุจริตที่ขายดิบขายดีนะคะแต่คุณจะขายอะไรกันก็ได้นะทำไมคุณถึงเลือกมาขายหอย
ขายหอย
ทำไมถึงขายหอย
ค่ะ
คือก่อนที่เราจะเปิดร้านหอยเนี่ยคือตอนนั้นเราว่างไงพอว่างเราก็เลยแบบชวนเพื่อนว่าเฮ้ยเรามาทำอะไรดีกว่าเพราะว่ากลางวันเราว่างไงกลางวันเราว่างกลางคืนเราก็รู้สึกเออเรามาทำอะไรที่เป็นอาชีพดีกว่าก็เลยลองชวนเพื่อนๆมาทีเนี้ยในหัวสมองเนี่ยคือเราคิด
ค่ะ
concept ก่อน ว่าเราจะทำเรามี concept ก่อนเฮ้ยจะทำยังไงให้เขามาหาเราก่อนก่อนที่เราจะคิดถึงเรื่องอาหาร แต่ทีเนี้ยด้วยความที่พวกเราเนี่ยไม่มีใครทำอาหารเป็นเลยทุกอย่างศึกษาผ่าน
อ๋อ ค่ะ
Google ก็ลองไปทำไม่ใช่แค่ตอนแรกก็จะเป็นพวกข้าวพวกชาอะไรอย่างเงี้ย
ลองทำ
ลองมาทำดูก่อนลองคิดดูก่อน
กินได้ไหม กินได้ไหม
ก็กินมันยากไงเพราะว่า
มันก็พอ
อ๋อ
เราทำไม่เป็นแล้วใช่
กินได้ครับผม
<laughs> นี่เขาบอกว่าพวกเรากินได้แล้วคนอื่นล่ะ
กินไม่ได้ครับ
อ๋อโอเค
แล้วสุดท้ายมันบังเอิญว่าแบบเออเราเป็นคนชอบกินหอยด้วยแล้ววันหนึ่งได้มีโอกาสคือไปเดินเยาวราชเอาง่ายๆไปเดินเยาวราชแล้วรู้สึกว่า
ค่ะ
เขามีแค่อะไรนะรถเข็นน่ะแล้วก็มีหม้อมีหม้อ
อ่ะใช่ใช่ใช่
อืม
เอ้ยเขาเรียกมีหม้อต้มน้ำใบหนึ่งแล้วก็ลวกลวกแล้ว
อืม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  ค่ะ
มีสามโต๊ะ
แกะแกะแกะใช่
อืม
แล้วคนต่อคิวเยอะเลยนะ
แล้วคนต่อคิวกันเยอะไงเราก็เลยเอ้ยเกิดอะไรดีเฮ้ยเรามาขายหอยดีกว่าไหนๆเราก็ทำไม่เป็นแล้วเราทำอาหารไม่เป็นแล้วแค่นี้แค่มีหม้อลวกๆตอนนั้นเราก็เริ่มจากขายหอยนี่แหละหอยแกะลวกเพราะมีแค่น้ำจิ้มง่ายๆอะไรเงี้ยครับแต่รอบแรกเขาก็ทำไม่ได้เอ้ยเขาก็กินไม่ได้เหมือนกัน
อ๋อโอ้ร้านนั้น อืม ค่ะ อืม
ทำไมอ่ะ
เพราะว่า
น้ำจิ้มไง
น้ำจิ้มมัน
เค็ม
เรา
เค็มไงเพราะเราทำอาหารไม่เป็นไงทุกทุกอย่างเราศึกษาผ่าน
อ๋อ
Google หมดเลยตอนนั้นอ่ะ
Google ใช่
อ๋อ
อ้าวแล้วแล้วสรุปน้ำจิ้มที่เป็นสูตรเด็ดปัจจุบันนี้กว่าจะได้มานานไหมนะ
มันต้องปรับเปลี่ยนมาเรื่อยๆครับนานนานนาน
อุ้ยเป็นเดือนอยู่นะปรับไปเรื่อยไปเรื่อยอะไรอย่างเงี้ย
อ๋
ก็
ครับผม
อ
ปรับจากลูกค้าครับผม
ใช่
ใช่ครับ
ก็จาก feedback ต่างๆ
ใช่
ใช่
แล้วก็
เพราะว่าอย่าง
ใช่ครับ
มาปรับกันไป
วันแรกจำได้เลยลูกค้ามาคือจากที่เราทำจากที่บ้านน่ะ ด้วย Google น่ะเขาสอนวิธีทำน้อยๆใช่ไหมครับพอทำเยอะๆเราทำจากที่บ้านมันก็อร่อยสำหรับเรา
ค่ะ อือฮึ
แต่พอระหว่างเดินทาง เกลือมันเริ่มละลายครับไปละลายถึงร้านพอดีโอ้โหลูกค้ามากินโอ้โห
มาถึงร้านเกลือละลายเลยครับ
เค็ม
เค็ม
ใช่
เหมือนมาจากทะเล
มากเลย
ใช
อารมณ์
เลย
อ
ประ
่
<laughs> เอ
มาณนั้นแหละเค็ม
ืม
อประมาณ
ครับ
ค่ะ
นั้นนั่นเองจากวันนั้นถึงวันนี้นี่กี่ปีแล้วคะพี่
ห้าปี
ห้าปี
เรา
เมษาปีหน้าครบหกปีครับ
หกปีใช่
ครบหกปี
ค่ะ
ครับผม
แล้ว
เรื่องจะขายหอยก็เข้าใจอะได้จุดเรื่องของขายอะไรละแล้วทำไมคุณจะต้องแต่งหญิงเออหลายคนสงสัย
อืม อ่า
ตอนแรกเราไม่ได้แต่งหญิงนะ
ค่ะ
ค่ะ
ก็บังเอิญอีกแหละด้วยความที่ตอนแรกเราเราเพ้นตัวก่อนเป็นอ่าเขาเรียกนะวันแรกอะ
อืม
ซุปเปอร์ฮีโร่
เงาะเงาะป่าเงาะป่าเงาะป่าครับ
เงาะเงาะป่าเงาะป่าตอนแรกเราเราคิดเยอะไงเราเฮ้ยเราเราคิดว่าเขาชอบเราแน่เลยอะเพ้นตัวเงาะป่าอะไรเงี้ยแล้วอุปสรรคมันก็เริ่มมาด้วยความที่เรายืนนานร้อนก็ร้อน
ค่ะ
เงาะป่า
อืม
เหงื่อ
ละลาย
ละลายละลาย
ใช่เงาะ
สีเริ่ม
ละลาย
ละลาย
ถลอกแล้ว
สีก็ละลาย
มันก็ดูสกปรก
อืม
แล้วก็สองคือเวลาเขามากินที่ร้านอ่ะสมมติพ่อแม่เขาชอบอย่างเงี้ยแต่เด็กกลัวเด็กร้องไห้โห
ค่ะ
อ๋อ
ร้องไห้อ่ะ อุปสรรคเราแล้วเรารู้สึกในตลาดด้วยความในตลาดรู้สึกพอดีมีชุดนอนอย่างเงี้ยเราขายแล้วก็เออลองมาเปลี่ยนเป็นชุดนอนเอา
ค่ะ อืม
พอใส่ชุดนอนชุดอ้าวเขาเริ่มชอบ
ค่ะ
คนที่มาเป็นครอบครัวก็เข้าได้คนที่มาเป็นคู่กับแฟนอย่างเงี้ยก็รู้สึกเอ้ยพวกนี้ไม่มีพิษไม่มีภัยเออแฟนก็เข้าไปเหอะอะไรอย่างเงี้ยเล่นได้ถ่ายรูปได้สนิทสนมได้อะไรอย่างเงี้ยครับ
ค่ะ อ๋อ อืม อืม
แต่ด้วยหุ่นแต่ละคนนะคุณหาชุดผู้หญิงใส่ยากไหมอะ
ค่ะ
ระเบิดครับ
เออ
ใช่ระเบิดครับ
นั่นไงดูแน่นๆเป๊ะเลยอะ
ขาดขาดทุกตัวครับ
ส่วนใหญ่ชุดนอนชุดอะไรเงี้ยก็ใส่ไปก็เต้นไปแป๊บเดียวก็ขาดแล้วอะไรเงี้ยครับ
เออ คือชุดนอนคือแบบนี้นะคะคุณผู้ชมชุดนอนแบบชุดนอนไม่ได้นอน
เออ
ใช่
ใช
ประมาณ
ครับ
จริงๆเรา
นั้นอ่
่
เราจะบอกว่าเราจะไปตามสถานการณ์นะครับเราไม่ใช่แค่ใส่ชุดนอน
า อ่า อ่า
ตามกระแสกระแสนะ
ตามกระแสอากระแส
ตามกระแส
อ่า
อะไรมาอะไรเงี้ยสมมติละครหนังอะไร
แล้วก็แต่งตามนั้น
อืม
มาซูเปอร์ฮีโร่อะไรเงี้ยเราก็แต่งแต่ง
ช่วงโปเกมอนช่วงอะไรเงี้ย
ตาม
แต่งลิ
มาตาม
นั้น
ซ่าหรือยัง
ลิซ่ายังไม่ได้แต่งเรา
ยังยัง
เดี๋ยวต้องแต่งลิซ่า
กลัวไงเ
ไม่กล้า
แล้วนะ
รากลัวเป็นเราไม่กล้ากลัวดราม่า
ไม่กล้าไม่กล้าใช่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 
อ๋อ
ใช่เรากลัวเรากลัว
ไม่ได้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 
ทุกวันนี้ก็โดนด่ามาเยอะแล้วอะไรเงี้ยเราก็ไม่กลัวไง
ไม่ได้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 
นี่ไงเขาก็มี
เออ
เออ
หลากหลายชุดอย่างชุดที่มาวันนี้เป็นคอนเซปต์ไหนคะ
ชุด
เซ
พี่
เซเลอร์
เลอร์มูน
เป็นเซเลอร์มูนครับ
มูนน่ารักน่าร
เซเลอร์ม
แต่เรา
ัก
ูน
ก็มีหลายๆสีนะครับเซเซเลอร์มูนของ
ใช่ครับ
ค่ะ
เรา
ใช่ครับ
อ๋อ
ค่ะ
โอ้
คุณแต่งหญิงแบบนี้แล้วเต้นสาวขนาดนี้ต้องมีคำถามนี้แน่เลยว่าคุณน่ะเป็นแมนกันทั้งหมดหรือเปล่า
จริงๆแมนแมนแมนหมดเลยแหละ
แมนหมดเลยครับ
ค่ะ
มีลูกมีอะไรนี่คนนี้ก็มีลูกแล้วอะไรอย่างเงี้ยครับผม
ใช่
ค่ะ
อ๋อขอโทษขอโทษขอโทษ
ครับมีลูกแล้วครับ
โอ้บอกออกสื่อเพื่อนมองหน้าเลยเพื่อนมองเลยบอกทำไมอ่ะ
ใช่ ใช่ฮะ
ก็คือชายแท
ค่ะ
ชาย
ก็ชา
้
แท้
ครับ
ยแท้
หมด
ชายแท้
แต่คิดเป็น
แหละ
ใช่
แค่หาคอนเซปต์ใน
ครับผม
หาคอนเซปต์
การเป็นจุดขาย
แล้วก็เป็นการ entertain ลูกค้าไปในตัวด้วย
ใช่จุดขาย
ใช
ถือว่าเป็นแบบ
ใช่
่
อ่าการตลาดอย่างหนึ่งของร้าน
การตลาดแต่ว่าเราเราก็โดนกระแสเยอะเหมือนกันเหยียดเพศอะไรหนูแต่จริงๆเราไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้คิดอย่างนั้นเลยนะ
อืม อืม
ใช่ใช่ใช่
คือมันไปแล้วก็เราก็แบบยังไงเดียคือ entertain
ค่ะสร้าง
ค่ะ
entertain ครับผม
รอยยิ้มซะมากกว่า
สร้างรอยยิ้ม
ใช่ใช่
ครับผม
ค่ะ
สร้างความสุขแล้ว
ใช่ใช่ครับผม
ใช่
ก็เป็นเหมือนกับเวลาเราไปนั่งทานกันก็จะได้แบบเออมีแบบว่าอ่าน้ำจิ้ม
เออ เออถ่ายรูปได้
ครับผม
แซ่บๆกรุบกริบกรุบกริบ
ครับ
เออ
อะไรอย่าง
ประมาณ
บางคนว่า
นี้
นั้น
เฮ้ยทำไมไม่ถอดเสื้อขายเลยเราก็เลยคนอื่นเขาก็ถอดเสื้อขายกันเยอะแล้วเราลองลองแต่งแบบนี้ดูบ้างอะไรอย่างเงี้ย
อืม ค่ะ อ่า
นะเป็นคอนเซปต์ของเรา
คอนเซปต์
แหวกแหวก
ครับผม
ครับ
แล้วล่ำๆอย่างเงี้ยแล้วเป็นแมนทั้งแท่งด้วยอ่ะมีลูกค้ามาจีบพวกคุณบ้างไหม
อืม
มีลูก
มีครับเราไม่ตอบกันนะตอบให้สิ
ทำไมคิดนานล่ะทำไมคิดนานขนาดนั้น
เออ
ก็
ทำไมเงียบ
เออ
ก็ม
ล่ะ
เออี
มันก็
กลัว
แต่ว่า
มีอะ
ก็
ลูกเมียดู
ครับผม
มีบ้างครับ
แต่ว่าเราเออเป็นคนรักเดียวใจเดียวไงเรา
มีมี
ค่ะ
คือทำงานก็คือทำงานแล้ว
อ่า
งานก็คืองาน
แยก part ได้จริงจังก็คือจริงจังเล่นก็คือเล่น
ใช่ จริงจังก็คือจริงจังคือเล่นก็คือเรา
อ่าใช
เออ
คือเราเรา
่
entertain เติมเติมเต็มร้อยอยู่แล้วตรงนั้นอ่ะเกินร้อยด้วยซ้ำไปบางคนอาจจะคิดว่าเฮ้ยเขามีใจให้เราหรือเปล่านู่นนี่นั่นเปล่าๆหรอกครับผมเราก็แค่เล่น
เออ ค่ะ อื ม
entertain ครับผม
มันคือการทำงานครับ
ค่ะ
ครับผม
แต่ลูกค้าไปก็คือจบ
ค่ะ อ่
ครับผม
อ่า
า แล้วเวลาเขาแบบชื่นชอบเราอย่างเงี้ยทำเขาทำยังไงอะเขียนเบอร์โทรให้เหรอหรือว่าแบบจีบซึ่งซึ่งหน้าเลย
นี่ก็เป็นบรรยากาศ
คือแล้วแต่ส่วนใหญ่ก็ถือถือเนื้อถือตัวเงี้ยเขาเรียกนะถึงเนื้อถึงตัวเออ
อ่าถึงเนื้อถึงตัว
ถึงเนื้อถึงตัวอะไรอย่างเงี้ยครับผม
อ
อื
ื
ม
ม
ด้วยความ
คือภาพที่เห็นเนี่ยต้องบอกว่าเป็นก่อนสถานการณ์โควิดนะ
อืม
ใช่
คะ
ค่ะ
ใช่ครับ
ตอนนั้นยังไม่มีการใส่แมสหรือว่าเว้นระยะนะ
ใช
เพราะว่าโควิดยังไม่มาในเมืองไทย
่
ยังไม่
อันนี้
เลย
มาครับ
จะเป็นแฟ้ม
ยังไม่มาครับ
มีโชว์อย่างเงี้ยทุกวัน
ภาพเก่า
ทุก
มีทุกวัน
ทุก
วันครับ
ครับ
วันครับ
ทุกวัน
ทุกวันหลายๆรอบ
แล้ว ลูกค้าไม่ใช่เฉพาะคนไทยนะ คือ
ๆชาวต่างชาติก็มีมาเหมือน
ชาวจีนก็เยอะมาก
คือ
กัน
ใช่เราจะบอกว่าจริงๆอ่ะ
อืม
target ของเรา แปดสิบเปอร์เซ็นต์ อ่ะเป็นต่างชาติ
ต่างชาติ
แปด
อืม
เนาะ
สิบเปอร์เซ็นต์ เป็นต่างชาติใช่ครับยังไงเขามาเนี่ยเขาก็ต้องมาที่ร้านยังไงเขามาอยู่แล้วไม่ว่าจะเป็นจีนอินโดมาเลเซียสิงคโปร์
ค่ะ อืม
ฮ่องกงพวก
ฮ่องกงเวียดนามอะไรเงี้ย
ฟิลิปปิน ส์
อืม
ญี่ปุ่นเนอะ
มีหมดอ่ะคือทุกวันนี้เราเป็นทุกภาษาครับผมใช่
มีหมด ค่ะอืม
อ่ะแล้วเวลาแบบชาวต่างชาติมาใครเป็นคนออกหน้าไปรับแขกอ่ะ
ไม่พูดทุกคนพูดได้หมดครับแบบงูปลาปลาอะไรเงี้ยเขาชอบผิดผิดถูกถูกเขาก็ชอบของ
ใช่ครับผม
เอาเหรอ
เขาแหละใช่ครับ
ใช่ครับ
สีสันเป็น
เออ
เออเป็นสีสัน
สีสันครับอะไร
ค่ะ
นะคะ
แล้วแล้วถ้าอย่างนี้ก่อนหน้านี้
อืม
แต่ละคนทำอาชีพอะไรกันมา บอกได้ไหมอ่ะ
อ่าว่าวก่อน
ก็ก็ก็รับงานทั่วไปครับพวกงานแสดงพวกเดินแบบถ่ายแบบอะไรพวก
ใช่
อืม
นี้ครับ
ค่ะ
ทำงานอีเวนต์ครับผมงานอีเวนต์เดินแบบถ่ายแบบอะไรเงี้ย
ใช่ stunt บ้าง pretty boy อะไรบ้างพวกนี้ครับผม
ใช่
ค่ะ
จริงทำหมดแล้วอะไรที่สุจริตทำหมดครับผม
สุดสุดสุดจะสุด
สุดสุจริตค่ะ
สุดจริต
ทำหมดแล้วครับผม
เนาะอ่ะเห็นบอกว่าแรกๆเนี่ยนะคะที่เราเริ่มมีคอนเซปต์แบบเนี้ยมีตำรวจมาลงร้านด้วยเหรอคะ
ครับ จะบอกว่าที่ร้านด้วยความที่ขายขายเขาเลยนะขายโซเชียลขายกระ
อ่า
ขาย
ความเป็นกระแสในโซเชียลอือฮึ
เป็นกระแส ดราม่าเยอะมากครับเป็นเรื่องปกติมากเลยที่เราโดนกระแสดราม่าเยอะไม่ว่าจะเป็นต่ำบ้านเหยียบเพศบ้านสกปรกโสโครกนู่นนี่นั่นโดนเยอะแล้วก็อ่าอนาจารบ้างจน
ค่ะ อืม ค่ะ
ใช่ใช่
แบบแต่
อ๋อ
ใช่
ว่าอะไรที่ผิดกฎหมายแล้วก็คือผิดกฎหมายแล้วก็ยอมรับไงแล้วคือบางทีเราจะบอกงี้ว่า the show must go on บางทีเราเล่นอย่างเงี้ยเราเล่นเต็มที่ไงแล้วที่ร้านอ่ะด้วยความที่มาเป็นครอบครัวไงบางทีมามีเด็กมีอะไรสมมุติเราเล่นอยู่โต๊ะเนี้ยเราเราไม่ไม่คิดหรอกว่าข้างหลังมีเด็กเราก็เล่นเต็มที่ของเราแต่ภาพที่คนมองหมายถึงว่าที่ไม่ใช่ลูกค้านะคนที่มองจาก
ค่ะ
จากข้างนอกครับ
ข้างนอกจากสื่อจากสื่อโซเชียล
โซเชียลอย่างเงี้ยเขาจะดูทำไมมันดูอนาจารทำไมมันดูอะไรอย่างเงี้ยแต่จริงๆอ่ะ
อืม อืม
คือเราพยายามเล่นให้เต็มที่เพราะว่าเรารู้สึกว่าถ้าเราเกินร้อยเนี่ยลูกค้าก็จะมีความสุขกับเราเต็มร้อยอะไรเงี้ยเราก็เล่นเต็มที่
ค่ะ
อืมก็เต็มที่
แต่ว่าถ้า ถ้าผิดกฎหมายแล้วเราก็ไปทำตามกฎหมายครับผมปรับอะไร
ค่ะก็
ค่ะ
เงี้ยนู่นนี่นั่น
เคลียร์กันไป
จ้ะ
ใช่
นะคะ
มีโดนเยอะอย่างเงี้ยมันมี
อืม
feel ท้อบ้างไหมแล้วคุณมีวิธีรับมือกับดราม่าที่เกิดยังไงบ้าง
วิธีรับมือดราม่าครับว้าว
อืม อ่ะ คุณว่าว
ไม่มีนะครับร้านเราคือถามว่าปล่อยผ่านไปเราไม่ได้ปล่อยผ่านนะเราก็ดูแล้วเราก็เอานั้นมาปรับปรุงแก้ไข
ใช่ อะไรที่เขาด่าอะไรที่เขาว่าคือเราเรามาคิดไงเราไต่ตองว่าเฮ้ยไอ้นี่มันไม่ถูกนะไอ้นี่เราควรจะซอฟลงเบาลงอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าสิ่งที่หลักที่เราทำคือเราจะทำยังไงก็ได้ให้คนที่มาที่ร้านเนี่ยเขาอยากได้แบบนี้เขาชอบแบบนี้เราก็ต้องทำให้มันเต็มที่ถึงแม้ว่าจะมีกระแสดราม่าอะไรนู่นนี่นั่นแต่เรารู้สึกว่าในเมื่อคนที่มีมีคนที่รับได้เขาพร้อมจะรับได้ในสิ่งที่เราเป็นเราก็ต้องทำตรงนี้ให้เขามีความสุขให้มากที่สุด
ใช่ ใช่ใช่ครับ
ค่ะ
ส่วนร้าน
อืม
พอเราทำไปแล้วอ่ะเขาจะรับได้หรือรับไม่ได้ ให้เขาเป็นคนตัดสินใจว่าเขาจะมาอีกหรือไม่มาอีกอะไร
ค่ะ
อ่
เงี้ยครับผม
อืม
เราไม่อยากพอเขาด่าปุ๊บเรารู้สึกว่าเฮ้ยเราไม่ทำเราท้อนู่นนี่นั่น
า
แล้วคนที่มาล่ะในเมื่อเขาอยากอยากมีความสุขกับเราอ่ะแต่แต่เราทำไม่ได้สุดท้าย
อืม
ค่อยๆไปทีนี้ไม่เห็นจะสนุกเลยไม่เห็นอะไรเงี้ย
ก็เป็นตัวของตัวเองแล้วก็
เรา ใช่เรารู้สึกว่า เราฉีดวัคซีนไว้เยอะไงก็เลยมีเกราะป้องกันเยอะ
อืมเกราะป้องกัน
ใช่
แล้วทีนี้อ่ะโควิดล่ะที่ผ่านมากระทบกับร้านบ้างไหมคะ
ค่ะ
กระทบเลยแหละ
เยอะ
อืม
กระทบเลย
มากเลยครับ
เยอะเลย
เพราะว่าด้วยความที่เราขายความ entertain
ค่ะ
ขายต่างชาติ
อาหารใช่อาหารมันเป็นแค่เขาเรียกอะไรตัวเลือกเฉยๆอาหารอาหารตัวเลือกเพราะว่ากินหอยกินอะไรที่ไหนก็กินได้ถูกไหมครับ
ค่ะ
แล้วเราก็ไม่ได้เลิศเลอ perfect ไม่ได้อร่อยถึงขนาดนั้นแต่ส่วนใหญ่ที่เขามาเขาอยากมาสนุกเขาเครียดเขาอะไรพอนั่งทานที่ร้านไม่ได้อย่างเงี้ยเราก็รู้แล้วจบแล้ว
อืม
ยังไงก็คือ คือไม่ได้แน่นอนด้วยความที่เราขายของสดด้วยอย่างเงี้ยคือ
ค่ะ
อืม
ซื้อมาก็มันก็เน่านู่นนี่นั่นกระทบแน่นอนร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ
ตอนนี้ก็เลยปรับกลยุทธ์
อืม
ครับ
เป็นเดลิเวอรี่
เป็นแบบ Delivery
ถูกต้องครับ
ใช่ครับ
แล้ววันนี้ก็นำบางส่วนมาให้เราดูกันด้วย ไม่เสียดายเราไม่ได้ชิมอีกแล้ว
ใช่
แต่เราจะได้เห็นความอลังการสดๆของอาหารทะเลในช่วงหน้ากับช่วงมันสปากแน่นอน
อ๋อ
เดี๋ยวกลับมาคุยกันต่อกับสถานีมีหอย ปาตาปาเตตาปาเชอชาชาชา
เพลงไม่มีแต่เราก็สนุกได้เออ
Herday วันของเธอ
บ้านที่มีความห่วงใยคอยหยิบยื่นให้คุณอุ่นใจอยู่เสมอ ถ้วยทองโอสถภูมิใจที่อยู่เคียงคู่คนไทยมากว่า เจ็ดสิบ ปี ภายใต้กระบวนการผลิตที่ได้มาตรฐาน จี เอ็ม พี ถ้วยทองโอสถ มิตรคู่เรือน เพื่อนคู่ตัว เป็นยาสามัญประจำบ้านแผนโบราณ
กลับละต้องไปย้อมผมที่ร้านอีก ทำเองที่บ้านก็ได้ด้วยโอเคเฮอร์เบิลแค่ สิบห้า นาทีเอง ใช้ง่ายแค่สระกลิ่นไม่ฉุน ปิดผมขาวได้สนิทดูเป็นธรรมชาติ
ปิดผมขาวง่ายๆ ไม่แห้งเสีย โอเคเฮอร์เบิล
ผมเสียละคะ ทรีทเมนต์โอเคเฮอร์เบิลสิคะ ช่วยบำรุงผมเสียให้นุ่มลื่นสวย มีน้ำหนักรู้สึกได้ทันทีที่ใช้ ก้าวชอบนะพี่แพน
โอเคจ้า
ทรีทเมนต์บำรุงผมโอเคเฮอร์เบิล
นมไทยเดนมาร์ก นมโคแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์ไม่ผสมนมผง ขอย้ำนะครับว่าไม่ใส่นมผง แต่ ใส่อาหารที่ดีเพื่อความสมบูรณ์ของโคตั้งแต่ต้นทาง ใส่มาตรฐานความสะอาด ใส่ความจริงใจที่จะมอบคุณภาพให้กับคนทั้งประเทศ นมไทยเดนมาร์ก นมโคแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์
คุณผู้ชมรู้ไหมว่า ซื้อของที่ไหนคุ้มที่สุดช็อปสนุกที่สุดของความคุ้ม ต้องช็อปมาเนีย สินค้าราคาดี การันตีคุณภาพโดย เอ็ม คอท สั่งซื้อได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ไม่ว่าจะเป็นของใช้ภายในบ้าน สินค้าไลฟ์สไตล์ สินค้าเพื่อสุขภาพ ความงาม และอื่น ๆ อีกมากมาย มาพร้อมโปรโมชั่นสุดคุ้ม ลดสูงสุดถึง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ตั้งแต่วันนี้ถึง สามสิบเอ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่
มีโซดาลีโอติดตู้เย็นไว้ ชิลทุกวัน
ลำโพงแม่เหล็กสุดชิลติดตู้เย็นจากลีโอ ร่วมสนุกได้จนถึงวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เท่านั้น โซดาลีโอ
คุณว่าเทพไทยแพงไหมครับ
ไม่แพงนะคะ ไม่แพงนะคะ เพราะใช้แค่นิดเดียวปากก็สะอาดมากเลยค่ะ อย่างหลอด เจ็ดสิบ กรัมเนี่ย ช่วยให้ปากสะอาดได้นานเกือบ หก เดือน หก เดือนเลยนะคะ
ยาสีฟันเทพไทยใช้นิดเดียวปากสะอาด
ไม่แพงเลยค่ะ
Herday วันของเธอ เมื่อมีอาการคัดจมูกเนื่องจากหวัด ยาดมตราถ้วยทองเป็นยาสามัญประจำบ้านแผนโบราณ ครีม เก้าสิบเอ็ด อี คืนความชุ่มชื่นให้แก่ผิว ทำให้รอยแตกลายดูจางลง ครีม เก้าสิบเอ็ด อี เลแม็กซ์สี่รสลองเลย
จะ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 โอ๊ยไม่รู้จะกินอะไรดี จะกินหอยข้างหน้าหรือว่าจะกินคนเต้นล่ะ เออกลับมาอยู่กับสถานีมีหอยผู้ชมค่ะในช่วงนี้นะคะ ต้องบอกว่าต้องปรับเปลี่ยนกลยุทธ์กันไปเพราะว่าโควิดมา
ใช่โควิดอืม
คุณบอกว่าคุณส่งฟรีเลยเหรอ
ส่งฟรีครับ
ส่งฟรีครับ
ไม่มีค่าจัด
ไม่มี
ไม่มีขั้นต่ำ
ส่ง
ไม่มีขั้นต่ำคือคือคือคนที่สั่งปลายทางน่ะ
ไม่มีขั้นต่ำ อืม
คือสิ่งที่เราอยากได้คือปลายทางคือยังไงพูดยังไงแบบคือ
เออ
ความสุข
จุดประสงค์หลักคือระหว่างทาง
ระหว่างทางอ่าใช่
อืม
คือเราอยากให้มีคนสั่งปุ๊บเท่าไหร่ก็ได้แล้วก็เลยไม่มีไม่มีอะไรนะไม่มีขั้นต่ำเพราะ
ไม่มีขั้นต่ำ
ไม่มีขั้นต่ำ
ว่าเราอยากไปปลายทางแล้วระหว่างทางเราก็ค่อยๆขับวนรอบเมืองบ้างนู่นนี่นั่น
เพื่อ
ให้เขาถ่าย
ถ่าย
ให้เขาถ่าย
รูป
อ๋อ
รูปให้เขาเครียดเครียดอยู่ติดยิ่งติดไฟแดงนานเรายิ่งชอบไง
แล้วคุณเต้นด้วยไหมเวลาจุดติดไฟแดงเนี่ย
อ้อ
ถ้าเขาต้องการ
ก็ถ้าเขาต้องการแล้วก็ถ่ายรูปเราก็ตืดตืดตืดอะไรเงี้ยใช่
อ๋อเนี่ยเหรอเนี่ยเหรอ
นี่ไงตาม
ใช่แล้วก็ไปส่งตาม
เออ
นี้
ตลาดตามอะไรอย่างเงี้ยครับผม
ใช่ทุกที่ครับผม
อืม
ไปทุกที่เราก็เต้นอย่างเงี้ยครับ
โอ้
อ๋อ
ย
ใช่
เออ แล้วก็ขี่มอเตอร์ไซค์กันไปเอง
ขี่มอไซค์
ใช่
ดูเด็กน้อยมา
กันไป
อืม
เต้นด้วยอ่ะ ดูดิ
ใช่อันนี้ลูกลูกลูกของอีกคนหนึ่งครับผมใช่อันนี้
เออดูดู
ใช่อันนี้ <laughs> อันนี้คือทายาทคนต่อไปครับผมอ่า
เอ อ
ก็มาเต้นด้วย
ต้องบอกว่าสนุกสนานและสร้างสีสันมาก
อ๋อ
ๆ เลย เมื่อกี้ตอนเบรกโฆษณาเนี่ยเราแอบถามจริง ๆ แล้วกลุ่มนี้นะ คุณก็มีเพื่อนเป็นสาวสองเยอะมาก
เยอะเยอะเยอะ
ใช่ครับ
จริง ๆ ในเรื่องของการแบบว่าบูลลี่หรือเหยียดเพศคุณพวกคุณไม่มีกันอยู่แล้วแหละ
ไม่มีครับผม
ใช่ไม่ไม่มีความตั้งใจแบบนั้น
เออแล้วเข้าใจ
ใช่
อยู่แล้ว แล้วก็
เรา
ค่ะ
ตั้งใจ
เราเราอยากแค่อยากสนุกใช่ครับเรา
ทำออกมาให้ดีที่สุด ใช่ค่ะ
ค่ะ
อยากให้มันสนุกแล้วก็นั่นแหละครับแล้วเราก็เต้นไปอย่างนี้ด้วยความที่คือเราขายความ entertain ไงเราก็
อืม
ค่ะ
เลยมาคิดว่าจะทำยังไงในเมื่อ นั่งไม่ได้หรือว่าเราเราต้องอยู่กับมันอีกนานอ่ะกับ
อ่า
ค่ะ
โควิดอีกนานแล้วเอ๊ะทำยังไงดีวะแล้วช่วงนี้เขาเครียดแล้วเราเป็นแค่อาหารตัวเลือกคนที่อยากสั่งส่วนใหญ่เขาเอ็นดูเรา
ค่ะ
ค่ะ
หรือไม่เขาแค่แบบเอออยากอยากมีอยากถ่ายรูปด้วยอยากสนุกกับเราด้วยอย่างเงี้ย
บ้าทำเป็นเล่นไปเมื่อก่อนที่ไปเป็นลูกค้าไปทานอาหาร อาหารคุณก็ไม่ใช่เล่นนะ เพราะคุณคัดมาของดีของสดและน้ำจิ้มอร่อย
อืมนี่
ครับ
ตอนนี้มีเมนูอะไรบ้างคุณแนะนำเลย
นี่ไง
โอ้
สิ
ค่ะ
โอ้โหเมนูวันนี้วันนี้ที่เอามาเป็นแค่ส่วนหนึ่งของที่ร้าน
ว้าว เมนู ส่วนหนึ่งนะ
แค่ส่วน
ค่ะ
ครับผม
หนึ่ง
ก็มีพวกกุ้งแม่น้ำเผา
ค่ะ
อันนี้คือลุมโซมเป็น signature ของร้าน
ใช
ค่ะ
ก็
อืม
่
ลุมโซมจะมีหอยแครงหอยหวานหอยแมง
มีหอย
ใช
ภู่
อ
ค่ะ
่
กุ้งแม่น้ำเผา
๋อ ค่ะ
ปูม้านึ่งปลาหมึกย่างหอยนางรมสดจากสุราษฎร์ครับผมยำกุ้งสดแล้วก็หอยแครงหอยหวานหอยเชลล์
ปูม้า ปลาหมึก อื ม อือ
คืออาหาร
ก็อื่นๆเยอะ
หือ
ทะเลทุกอย่างอ่ะคือมาอยู่ที่
ใช่
อย่าง
ร้านอะไรครับผมแล้ว
ค่ะ
ค่ะ
ยิ่งช่วงโควิดเราก็เพิ่มด้วยความที่เราต้องไปส่งด้วยนู่นนี่นั่นเราก็อยากให้เขาอิ่มมีทั้งข้าวผัดกุ้งอบวุ้นเส้นมีมีทุกอย่างเลยครับผมใช่
ผัดกะเพราต้มยำด้วย
โอ
ลายอาหา
มี
้
รแบบจานเดียวมากขึ้น
หมดเลยครับผม
ใช่ใช่ครับ
ด้วย
ใช่ใช่
และเห็นฝนเห็นน้ำจิ้มซีฟู้ดมีสองสีมัน
เออเนี่ยมันมีสองสี
ใช่ครับผม
ต่างกันยังไงอะคะ
อันนี้ก็จะเป็นซีฟู้ดปกติครับผมส่วนในนี้ก็จะเป็นแบบออกถั่ว
ค่ะสีเขียว
หวานหวาน
มีถั่วหวานๆนิดๆ
อ๋
อ่า
นิดนึงอะไรอย่างเงี้ยครับผม
อสีส้มก็จะออกหวาน
ใช่ครับ
ใช
ใช
หน่อยมี่ถั่
่
สำหรับคนที่ไม่ชอบใช่ครับผม
วผสมด้วย นะคะ
คนที่ไม่
ตอนนี้สูตรลงตัวแล้ว
อืม สูตรลงตัวละ
ลงตัวแล้วครับผมไม่เค็ม
ลงเลยครับ
อร่อยเลยแล้วต้อง
เออ
ครับผม
บอกว่าอาหารทะเลแต่ละอย่างนะ คุณไปรับมาจากแหล่งแบบทางใต้เลยว่า
เรา
ที่ไหนนะ
เรารับแหล่ง
แหล่งแหล่งเขาเลยนะ
แหล่งตรงไหนที่ว่าดีที่สุดเราก็ไปรับตรงนั้นอย่างเช่นอันนี้ก็จะเป็นหอยนางรมก็จะเป็น
ค่ะ นี่หอยนางรม
กาญจนดิษฐ์อะไรอย่างนี้
กาญจนดิษฐ์สุราษฎร์อย่าง
ค่ะ
อืม
หอยแครงก็จะเป็นอะไรนะปฐมอะไรนะ
พระพระ
พระสมุทร
พระสมุทรเจดีย์
พระสมุทรเจดีย์
ใช่
อ่า
อ๋อ
ครับผม
อะไรประมาณนี้
ค่ะ
หอยหวานโคกมหาชัยตรงไหนที่แหล่งที่คิดว่าดีที่สุดแล้วก็สดที่สุดเราก็จะไปรับที่นั่นนะครับผม
อืม อ
ใช่
สั่งเข้า
ค่ะ
ืม
มาอะไรเงี้ยวันต่อวันนะครับ
ค่ะอืม
อ๋อ แล้วคุณก็จะทำแบบสำเร็จแบบนี้ไปให้ย่างไปให้แบบนี้
ใช่ครับผม
ใช่
เสิร์ฟถึงที่เลย
อ๋อ
เสิร์ฟถึงที่
ทานได้เลย
ใช่
เสิร์ฟไปก็เต้นไปฮะซิ
เต้นไป
สลิกะลิกูลิก
กือลิกือปะลิกือปะลิกือ
เออ
ต้นฉบับไม่ได้ร้องอย่างนี้นะ
ใช่แล้วครับผม
เอาละ
ใช่ แต่ดีแล้วร้องไม่ถูกไม่เสียค่าลิขสิทธิ์
ครับผม
คุณถ้าตอนนี้คุณผู้ชมอยู่ทางบ้านแล้วแบบน้ำลายไหลเย็นนี้อยากกินอาหารทะเลจังเลยอ่ะเขาต้องเข้าไปดูที่ไหนอะจ๊ะ
เออ
ก็สั่งเพจร้านได้เลยครับเพจ
ค่ะ
เพจสถานีมีหอยตลาดหัวมุมเกษตรนวมินทร์นะครับหรือโทรไปที่ร้านได้เลยครับศูนย์
ค่ะ
เก้า ศูนย์ เก้า แปด แปด ห้า สอง ห้า ห้า หกห้าครับผม
ครับผมหรือไอ ดี ไลน์ก็ได้ครับ D E underscore N R K ครับผม
ใช่ครับผม
ค่ะ
หรือว่าไม่ใช่ก็อยากทานอยากแกล้งเพื่อน
ค่ะ
อยากเซอร์ไพรส์
อืม
อยากเซอร์ไพรส์วันเกิดอย่างเงี้ยเราก็จะไปร้องวันเกิดเราก็ไปเต้นวันเกิดแต่ส่วนใหญ่ช่วงเนี้ยช่วงนี้จะเป็นกระแสที่บอกเฮ้ยวันเกิดอยากแกล้งเพื่อนนะหรือไม่คน
เพื่อนอะไร เราจัดให้ได้
อ่าฮะ
ที่อยู่ต่างประเทศอย่างเงี้ยอยากให้แม่ยิ้มช่วงนี้แม่เครียดๆหรือว่าคิดอะไรไม่ออกเอาของขวัญอะไรให้ดีว่าโทรหาเราได้เลยเราก็ไป
อืม ก็จะจัดเต็ม
ฮาซิกือคือ
เอ้ยกูลิกสุ
ไม่ต้องร้อง นี่นี่ออกไอเดียให้อีกหน่อยคุณทำเป็น
ฮะ เออ
ครับผม
ชั้นเหมือนเค้กสิ
อ
เอาไปเค้ก
เป็นอาหารทะเลล้อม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 แล้วปัก
่า
อ๋อ
เทียนก็เป็นเค้กวันเกิดทานอาหารทะเลอ่ะ
เออแล้วก็ปักเทียนมอบให้
เรากลัวกว่าที่เราจะไปขนส่งไง
มันก็เน่า
มันมันล้มก่อนนู่นนี่นั่น
มันจะล้มก่อนอ่ะ
อืมลองดู
ไม่เป็นไรหลังโควิดนี้คือสาสาขาจะมีเพิ่มไหมคะ
ครับผม ตอนนี้เรื่องสาขาคือด้วยความเราขาย entertain ด้วยแหละเรารู้สึกว่าถ้าเราเปิดสาขาเนี่ย
อ่า
ทุกคนต้องไปเต้นแล้วเรากลัวว่าพอทีมงานเราปุ๊บเออที่นี่ก็ทำไม่ค่อยดีที่นี่ก็เต้นไม่เต็มที่อะไรอย่างเงี้ย
อ่า
ค่ะ
เราก็เลยยังไม่ค่อยได้คิดเรื่องสาขาเท่าไหร่เราแค่แบบทำตรงนี้แหละให้มันดีที่สุดไปเลยใช่ครับผม
ให้มันดีที่สุดสาขานี้ตลาดหัวมุม
ใช่ตลาด
ใช่
ก็ยัง
หัวมุม
ครับผม
คงอยู่
เกษตรนวมินทร์ครับผม
ตอนนี้คือเปิดยังคะที่ร้าน
เปิดปกติครับผมร้านเปิดปกติตลาดก็เปิดปกติครับมาเที่ยวเล่นได้เลยนะครับ
ค่ะ อืม
เปิดตั้งแต่บ่ายสาม
ค่ะ
ครับ
ถึงประมาณสามทุ่ม
ค่ะ
อ่
ช่วงนี้เคอร์ฟิวครับผมใช่
ใช่ครับผม
านะคะ
ก็คือไปนั่งทานที่ร้านก็ได้
ทางได้
ได้
แต่ว่าตอนนี้ก็เว้นระยะ
เลย เว้นระยะ
ใช
อ่
แล้วก็
่
ความใกล้ชิดก็เบาๆหน่อยอะไรเงี้ยเขาจะ
า
ค่ะ
เต้นเราก็จะเต้นไกลๆหน่อย
เต้น
entertain นิด
อะไรเงี้ยครับ
ไกลๆ
แต่ว่า
หน่อย
ค่ะ
ความสนุกยังคงเดิมนะฮะแต่ว่าสำหรับใครที่ไม่สะดวกก็สั่งได้เลย
อืม อืม
ใช่ครับผม
Delivery นะคะก็มี
ส่งถึงที่เต้นถึงหน้าบ้าน
เต้นถึงหน้าบ้าน
ใช
ครับผม
ด้วย Delivery นี่สั่งได้กี่โมงถึงกี่โมงคะ
่ คือเราจัดส่งตั้งแต่บ่ายโมงมั้ย
บ่ายโมงครับ
ถ้าไกลๆอย่างเงี้ยบ่ายโมงถึงประมาณสามทุ่มได้เลยครับ
ค่ะ
ใช่ครับผม
ผมสั่งมา
คือสั่งมาแล้วก็บอกว่าสะดวกรับตอนกี่
อืม
อ่
โมง
อ่
า
อ่ารับอาหารตอนกี่โมงเราก็ไปช่วงนั้นแล้วเราก็
า
ใช่
ทำเวลาอะไรครับ
อ๋อ
คุณส่งไกลสุดมี
อ๋อ
limit ตรงไหน ถ้าเกิดฉันกลับบ้านบางแสนชลบุรีอยากกินฉันสั่งเธอไปส่งไหม
อย่าดื้อครับผมมันไกลไป
อ๋ออย่าอย่าดื้อ
น้องครับผม
เอาแค่ไหนล่ะ เอาแค่ไหน บอก limit หน่อย
เราก็ใครปริมณฑลยังส่งได้
ใช่กรุงเทพปริมณฑล
อ๋อ
ใช่ปริมณฑลยังส่งได้
จากร้านน่ะไปไปใกล้ๆนนครปฐมนนทบุรีอะไรอย่างเงี้ยยังพอได้
ใช่ใช่นนทบุรีไป
นนท์ได้แต่น
นนทบุรียังได้อยู่
พุทธมณฑลสายอะไรเงี้ยยังไปอยู่
นครปฐมไม่ได้ไป สายหนึ่งสองสาม
เพราะว่า
อะไรเงี้ย
สี่
เขาส่งฟรีด้วยไงอันนี้อันนี้ต้องอย่าลืมนะเพราะว่าไม่มีขั้นต่ำแล้วก็ส่งฟรีด้วยจริงๆคือความตั้งใจก็อยากจะไป
ส่งฟรีส่งฟรีครับผม ไม่มีขั้นต่ำ
entertain ให้ความ
ใช่
ค่ะ
สุขกับ
ใช่ครับ
จุดประสงค์ครับจุดประสงค์หลักคือเราอยากไปเต้นหน้าบ้านแค่นั้นแหละผมอยากเออ
ลูกค้า อืม อยากไปเต้นหน้าบ้าน
แต่เราได้ข่าวว่าคุณไปเต้นหน้าบ้านเนี่ย
อืม
คน happy แต่หมาไม่มีความสุข
ใช่ครับหมาก็เห่า
ทุกหลังครับผมแน่นอน
มีหมาไล่กวดบ้างไหมคะคุณ
หมามันก็มี
มี
นี่ไง
นี่ไง
ครับผม อย่างที่บอกครับกำไรของเรานี่
หมา น่ารักอ่ะ
เราต้องทำให้มันเต็มที่มีหมามีอะไรขนาดไหน
อันนี้
เออ
หรือว่าข้างบ้านเขาจะด่าเราขนาดไหนแต่ว่าถ้าคนที่สั่งเขามีความสุขเราก็โอเคครับ
สมุทรสาครเนี่ย
เราก็จะเต็มที่กับมันแล้ว
ผม ครับผม
เป็นไปกลัวไป
เพลงนะคะเพลงที่ไปเปิด
ไม่มีครับผมไม่มีเพลง
เราก็
ร้องเองครับร้องเอง
ร้องเองเต้นเอง
ก็แบบเมื่อกี้เลย
อย่างเมื่อกี้ฮิสลิกลิกี้ฮิสกุลักสุด
เพลงในใจครับผม ฟลิก
จะเป็นบรรยากาศแบบนี้
ไม่ต้องร้อง ฝากร้านทิ้งท้ายหน่อยคุณขา
อืม
ครับผม
ก็ก็ครับแล้วผมจากลูกค้าท่านใดที่อยากสั่งอาหารนะครับเข้าไปที่เพจร้านเลยครับสถานีมีหอยตลาดหัวมุมเกษตรนวมินทร์นะครับหรือจะสั่งได้ที่ ไอ ดี ไลน์
ค่ะ
D underscore N R K ครับหรือ ศูนย์ เก้า แปด แปด ห้า สอง ห้า ห้า หก ห้า ครับผม
ครับผม
ค่ะตามนี้เลยนะ
นะคะ
ตามนี้เลยจ้ะ
คะขึ้นเบอร์ให้เรียบร้อยแล้วนะคะเอาล่ะวันนี้หมดเวลาแล้วแม่
ครับผม
ค่ะ
เดี๋ยวไปแซ่บกันต่อกับอาหารซีฟู้ดของสถานีมีหอยเขา
ขอบคุณสถานี
ครับสวัสดี
ขอบคุณ
มีหอย
ครับ
นะคะ
นะค
สวัสดีครับ
พี่วีพี่ว่าวนะคะ
ะ
จ้า
ต้องบอก
ขอบคุณทุกคนด้วยนะคะ
ค่ะ
อ่ะวันพรุ่งนี้วันเสาร์ใช่ไหมไม่เจอกับเราสองคนนะแต่ว่าคุณจะได้ดูหนังนะคะใน Nine Theater ค่ะเรื่องแต๋วเตะตีนระเบิดเรื่องนี้เลยกำกับแล้วก็เขียนบทโดยพี่พจน์อานนท์นะคะนอกจากความสนุกสนานแล้วยังมีแง่มุมในเรื่องของความรักมานำเสนอกันอีกด้วยนะคะเจอกันได้นะคะสี่โมงเย็นทางช่องเก้า เอ็ม คอท เอช ดี หมายเลขสามสิบกับ Nine Theater วันนี้ลาไปก่อนนะจ๊ะสวัสดีค่ะ
กัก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 กิ้วกัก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 กิ้ววู้ฮู้